จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down. Cover me. Move quietly.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Tasty.
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point. Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
I'm on my way.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เจอแล้วไงมึง
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
ของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
รับทราบขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
Double kill.
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Need cover fire.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Negative.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Double kill.
คว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Danger ahead.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
Double kill.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
We need backup.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Kill them all.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ย ขว้างระเบิดไป แล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว คุ้มกันด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Need cover fire.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว รับทราบ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือนค่ายระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
I'm ready.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
We need backup.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห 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 12,000